สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เปรี้ยวปากจะซื้อมะม่วงมาตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่แล้วเพื่อนๆนะ เหลืออยู่สามลูก ซื้อมาหกลูกนะ ก็สามลูกที่แล้วก็ทำกินกับน้องแอน ทีเนี้ยจอยก็เหลือนี่กลัวมันเหี่ยวจ้ะ เพราะว่ามันเป็นมะม่วงที่เข้าแกนแล้วทุกคน พอเข้าแกนแล้วมันก็จะสุก มันจะสุกเร็วอะจ้ะทุกคน จอยก็เลยจะมาทำยำมะม่วงกินจ้ะ ยำมะม่วงสไตล์จอยก็มีน้ำปลาร้าพริกนั่นแหละจ้ะนะ แล้วก็หั่นหอมใส่ลงไปจ้ะ แล้วบางคนก็ใส่ข้าวคั่วนะแต่จอยไม่ใส่จ้ะ จอยไม่ใส่ข้าวคั่ว จอยจะใส่แค่นี้ ต้องกินให้หมดจะเสียดายเพื่อนๆซื้อมาแล้วเนาะ เราต้องกินให้หมดจ้ะ อย่างนั้นไม่ได้ เงินทองเนาะหายากจ้ะ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทก็ต้องกินให้หมดอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน อิ่มนะมันอิ่มแน่แล้วเพื่อนๆแต่กลัวแบบว่าบางคนแบบว่ากลัวกินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้กินหมดอยู่จ้ะนะกินหมดอยู่ มะม่วงก็มะม่วงพันธุ์อะไรจอยไม่รู้จ้ะทุกคนนะจอยไม่รู้ว่ามะม่วงพันธุ์อะไร รู้แต่ว่ามันเปรี้ยวเนี่ยมันเปรี้ยว เอาเปลือกออกจากเปลือกมันหนาเพื่อนๆฟันจอยไม่ค่อยดี ฟันจอยมันไม่ค่อยดีกับเปลือกอะจ้ะนะ เกี่ยวกับเปลือกนี่ฟันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่นะร่วง แต่ไอ้มะม่วงที่ลูกเล็กๆอะเพื่อนๆนะยังไม่เข้าแกนนะอ่อนๆนะอร่อยอันนั้นกรอบอร่อยจ้ะจอยซื้อมากี่ลูกเองช่วงนั้นนะไอ้ลูกเล็กๆอะปีไหนถ้าจอยอยากกินของเปรี้ยวจอยก็จะกินนะจ๊ะอย่างเงี้ยแต่ว่าปกติก็จะเพื่อนๆก็จะไม่เห็นจอยกินของเปรี้ยวเนาะแต่บางช่วงอยากจะกินก็กินจริงๆเพื่อนเอ้ยเหมือนขนุนน่ะ ซื้อมา ปีเนี้ย ซื้อมาลูกครึ่งอ่ะเพื่อนๆลูกนึงก็อีกครึ่งซีกอ่ะแล้วก็อิ่มละตอนนี้ก็คือจะอิ่มมันอิ่มแล้วไงอิ่มแล้วเราก็ไม่อยากจะกินแล้วอะจ้ะทุกคน นี่จ้ะก็ลูกประมาณนี้ พอกินอยู่จ้ะทุกคน พอกินของจอยอยู่ หอม บ้านเราก็ถูกเนาะแต่ว่าของไทยนำเข้าที่อังกฤษก็แพงจ้ะก็เหมือนของอังกฤษนำเข้าไทยนั่นจ้ะจ้ะนั่นแหละจ้ะมันก็แพงนะของไทยนำเข้าอังกฤษก็จะแพงธรรมดาเพราะว่าค่าขนส่งเนาะค่าขนส่งค่าภาษีค่าหลาย ๆ อย่างจ้ะแต่ว่าถ้าของอังกฤษเป็นเมืองไทยก็แพงธรรมดาจ้ะเพราะของนำเข้านะ ของนำเข้ามันก็จะแพงจ้ะทุกคนจอยก็จะหั่นประมาณเนี้ย ทุกคนหั่นเป็นเสี่ยงๆเนี้ยนี่ หั่นอย่างนี้เลยจ้ะ ชอบยังไงจะสับจะอะไรก็ทำไปจ้ะ จอยขออนุญาตทำอย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะ มันเข้าแกนไหม ตรงไหนที่เข้าแกนก็จะตัดออกจ้ะ ไม่ค่อยอยากจะเคี้ยวแกนเท่าไหร่ ฟันไม่ดี พูดถึงนะ แก่แล้ว เริ่มอายุเยอะ ยังไม่แก่ขนาดนั้น อายุเยอะแล้วจ้ะนะ อีกไม่กี่ปีก็จะ 50 แล้วทุกคน ไม่ใช่เด็กวัยรุ่น หั่นไป ฝานไป ตามชิ้นที่เราต้องการ เข้าแกน
สามลูกนี่ได้เยอะมากจ้ะทุกคน เนี่ยจะเต็มถ้วยแล้วจ้ะทุกคน มันก็กรอบเปรี้ยวดีจ้ะนะ อย่างที่จอยบอกอะจ้ะ จอยไม่รู้เนาะว่ามะม่วงพันธุ์อะไรเพื่อนๆ เพราะว่าจอยก็ ถ้ารู้บ้านแล้วก็คือมะม่วงแก้วอย่างเงี้ย มะม่วงอกล่อง แล้วก็มะม่วงอะไรนะ มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงฟ้าลั่นอย่างเงี้ย จอยจะรู้อยู่จ้ะทุกคน น้ำดอกไม้อะไรประมาณนี้ แต่มะม่วงเล็กๆ อย่างเงี้ยดูไม่ออกจ้ะทุกคน แต่ก็เปรี้ยวสะใจพอสมควรจ้ะทุกคน นี่จ้ะ
มาจ้ะ ทีนี้มากินกัน โอ้ย ลมแรง นี่ มะม่วงสามลูก กินให้มันหมดจ้ะ ก่อนที่มันจะเน่า กรอบ เปรี้ยว เผ็ด รอยฝนตก ยังไม่ได้เช็ด ซื้อมาหกลูก ก็กินกันกับลูกสาวนั่นแหละจ้ะทุกคน แต่น้องแอนไม่อยู่ไง แอนไปเที่ยวกับเพื่อน อยู่เมืองไทยอะจอยกินไม่ค่อยได้เพื่อนๆ เพราะอะไรรู้ไหม อากาศมันร้อน กินแล้วก็ท้องเสีย ที่อังกฤษโอเคอยู่ แซ่บ มันกรอบทุกคน มะม่วงพันธุ์อะไรจอยไม่รู้นะเพื่อนๆ นะ เปรี้ยว ของนำเข้ามันก็แพงอย่างนี้เลยจ้ะทุกคนนะ เอามาเปรียบกับราคาบ้านเราไม่ได้หรอก ของทุกอย่างถ้าซื้อในอังกฤษน่ะ ถ้าส่งออกมาจากเมืองไทยนะ นำเข้าอังกฤษแพงทุกอย่าง เราเอาไปเปรียบไม่ได้หรอกจ้ะ ก็เหมือนที่เอาของอังกฤษนั่นแหละนำเข้าไทยจ้ะ ถ้าจอยจะไปซื้อกินน่ะ มันราคามันก็แพงกว่าอังกฤษเยอะ อยากกินก็ซื้อกินเลยจ้ะนะ เก็บเงินซื้อกิน มาบ่นแต่แพงแพงแพงอ่ะ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็บ่นว่าแพง ราคามันก็ไม่ได้ลดลงเนาะ บินข้ามหัวอีก นกเหรอ สามีไม่กิน จอยซื้อมาเพื่อเอาไว้ทำยำปลาจ้ะทุกคน ทำทอดปลาแล้วก็เอาปลามายำมาจ้ะ เสียงร้านมอเตอร์ไซค์เจี๊ยวจ้าวเลย อร่อย มาเด้อ มาเด้อทุกคน อยู่เมืองไทยเนี่ย อย่าไปกินมาก มันท้องเสีย อากาศร้อน ได้ยินไหม กรอบ ไม่ใช่น้ำปลาหวานนะ อันนี้มันไม่ใช่น้ำปลาหวานจ้ะ จอยก็เอาน้ำปลาร้ากับพริกผสมกันจ้ะ แล้วก็หอมแดง มาเด้อทุกคนนะ หาว่าไม่เรียก บีบแตรเรียกกันอีก โอ้โห นั่นเห็นไหม พากันบิดใหญ่เลย กรอบ อังกฤษกลับมาหนาวอีกแล้ว ทุกคน ลมแรง โอ้ย สะใจ นี่ เสียงลม มาเป็นพักๆ เข้าสวนไม่ได้ทุกคน ดินยังไม่แห้ง ฝนตก นี่ก็เพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้เนี่ย อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งแล้วจอยก็จะขอลาคลิปจ้ะ อือหือ สะใจเลย โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย